วันนี้ 20 มีนานะครับ 2566 นะครับ เป็นอีกก้าวหนึ่งของทอท.ที่เราต้องจดวันนี้ไว้
วันนี้นะครับจะเป็น First Shipment นะครับของ AOTTO ที่จะส่งไปภายใต้คอนเซปต์ของ Pre-Shipment Inspection เป็นการส่งมะพร้าวน้ำหอมจากประเทศไทยไปจีนครับ กระบวนการนี้ก็เป็นการส่งแบบ Certify นะชื่อเก่าหรือว่า
ครับ
Pre-Shipment Inspection
เราเคยมาเปิดงานแล้วรอบหนึ่งเขาเชื่อเราได้ไง
ใช่ครับ นี่ครับต้องมาดูด้วยตาครับว่า
ครับ
มะพร้าวน้ำหอมแน่นๆแท้ๆนะครับล็อตแรก
ครับ มีสติกเกอร์ AOT อยู่ด้วย
ใช่ครับ AOTTO ครับ AOTTO
ครับใครตรวจให้เราเนี่ยฮะ
นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นกระบวนการของ CCIC นะครับ
CCIC
CCIC เนี่ยกลุ่มบริษัทที่รับการรับรองเป็นเขาเรียกว่า Certified Body กันแล้วกันรับรองจากรัฐจีน
ครับ ครับ
มีแบบนี้อยู่ทั่วโลกเลย
ครับ
นะครับประเทศไทยก็มี 2-3 สาขานะครับ
แล้วไม่ใช่ใครอยู่ๆคิดว่าจะมา certify ให้ชาวบ้านก็ได้รัฐบาลจีนเขาก็ต้องปั๊มตายที
ใช่ครับแล้วก็
ว่าคนนี้ไป certify ได้
ถูกต้องครับ
นะพอแปะเสร็จปุ๊บสแกนปั๊บข้อมูลขึ้น
ครับ ขึ้นเลยแล้วก็มีตั้งแต่ว่าผลิตที่ไหนลงอยู่ตรงไหนใครบรรจุแต่ละลูกก็มี นะฮะ
นี่เขาบอกว่าไปถึงจีนนี่ใครจะดูดน้ำมะพร้าวปุ๊บเฮ้ยเห็นสติ๊กเกอร์นี้แปะสบายใจได้
ครับใช่ครับ
นะ ไม่ปลอมไม่เน่าไม่เสีย
ใช่แล้วอยากจะรู้ว่ามาจากไหนก็เอาโทรศัพท์สแกนเลยแล้วก็รู้เลยว่าสวนไหนเป็นคนผลิต
นะ ยินดีด้วยครับ
นะครับ ครับผมขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณอย่างสูงครับครับผมขอบคุณครับครับครับ
ยินดีด้วยครับ <laughs>